ลองมองดีๆจะมีอะไรที่ซ่อนไว้
ใหม่ โตโยต้า ไฮลักซ์ วีโก้ แชมป์ มาร่วมพลิกใจให้พอเพียงเพื่อสุขที่ยั่งยืนกับปตท
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ
ค่ะ
Thailand Service ภารกิจพิชิตบริการครับ และงานบริการในวันนี้ผมเชื่อได้เลยว่าต้องถูกใจแฟนๆทางบ้านแน่นอนครับ
ถูกต้องแล้วค่ะสำหรับความรักนะคะเต้อะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าได้ดูบริการงานนี้นะคะโลกจะต้องเป็นสีชมพูมากขึ้นแน่นอน
อ้าว ครับ ถ้าผมมีความรักแล้วทำไมผมต้องดูด้วย
อ้าวก็ดูไปเราอาจจะได้แบบว่าเติมเต็มรสชาติให้มันแบบดีขึ้นก็อาจจะมีเทคนิคมาบอก
อ๋อ ครับครับ
อย่างนี้ไงคะ
เชื่อไหมครับปอว่างานบริการในวันนี้มีมานานแล้ว แล้วก็หาคนให้ได้เป็นถึง
คะ
สองพัน คู่แล้วนะ
สองพันกว่าคู่แล้วเหรอคะ
ใช่ เยอะมากครับ
โอ้โห แสดงว่ามัน work จริงๆนะอันนี้ก็อยากรู้เหมือนกันว่าต้นคิดนะคะเขามีไอเดียมาจากไหนคะ
แน่นอนครับ งั้นเดี๋ยวผมส่งโบกับเดียไปดูเลยครับ
โอเค ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลย
เขาว่ากันว่าคนที่มีความรักคนที่มีคู่ โลกทั้งโลกจะกลายเป็นสีชมพู แต่สำหรับคุณผู้ชมที่ไร้คู่เหมือนกับผมกับพี่เดีย มันก็ต้องหดหู่เงียบเหงาอยู่คนเดียว แต่สิ่งเหล่านี้จะหายไปถ้าได้รู้จักกับงานบริการกำจัดโสดในวันนี้ครับ กลับมาอยู่กับรายการ Thailand Service ภารกิจพิชิตบริการนะฮะ เมื่อกี้เราพูดถึงงานบริการของเราไปแล้วนะฮะ กับงานบริการกำจัดโสดนั่นเองพี่เดีย
โอ้โห
พูดอย่างนี้แล้วหลาย ๆ คนอยากจะเห็นหน้ากันแล้วนะฮะสำหรับผู้ให้บริการในงานด้านนี้ นี่คือ Dr.Date ของเรา Dr.Date ครับเอ่อรบกวนหันหน้าโชว์กับคุณผู้ชมนิดหนึ่งนี
สวัสดีครับ ส่วัสดี
โอ้สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
Dr.Date เอาละครับผมเราจะมาติดตามนะฮะการทำงานหรือการให้บริการกำจัดโสดนะฮะเพราะฉะนั้นคนให้บริการเนี่ยฝีไม้ลายมือต้องไม่ธรรมดา ต้องรู้ประวัติกันสักนิดหนึ่งไม่ใช่
อืม
ครับ
ว่าอยู่ดีจะไปฝากฝังชีวิตกับคนที่เอาตัวเองเนี่ยต้องเอาให้รอดก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขออนุญาตถามเลยนะ Dr.Date นะครับผมว่าจริง
ครับ ครับ
ๆ แล้วชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างกับชีวิตรักของ
อืม
Dr.Date เริ่มต้นทำไมถึงมาทำงานนี้ก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่ประสบความสำเร็จในความรักมาก่อน
เอ้า
เยอะแยะมากมาย โดน โดนแต่เขาทิ้งมาตลอด
อกหักว่างั้นเถอะ
อกหัก
ผิดหวังมาเยอะอย่างนี้เหรอครับ
รักคุดตุ๊ดเมิน
แบบนี้เนี่ยเราจะเอาอะไรมาแนะนำเขาครับ
เอ่อ ชีวิตของทางตัวผมเองเนี่ยคือผิดหวังในเรื่องความรัก แต่ว่า
ครับผม
ประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจแล้วก็หน้าที่การงาน
ครับ
เอ่อ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ตอนที่ เอ่อ ผมคบกับแฟนคนแรก
ครับผม
นะครับ เอ่อ แฟนคนแรกเนี่ยก็มีตำแหน่งอยู่ในวงการบันเทิงเป็น เป็น
เสมียน
มิ เอ่อ ไม่ใช่ฮะเป็น
เอ้ยเดี๋ยววงการบันเทิงครับเฮีย
เป็นรองมิสเอ่อ ไทยแลนด์ยูนิเวิร์สครับ <laughs>
ครับ หูลองมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สเลยฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เฮ้ยคุณพูดจริงปะเนี่ย
จริงครับ
เอาเราจะไม่บอกปีนะ จะได้ไม่เป็นการเจาะจงกันไป
อ่าเราไม่บอกปีเลยใช่ครับ
ไม่ไม่อยากถามปีแต่ไม่บอกไม่เป็นไร
อ่า
คือ
กลัวปีเดียวกันกับของผมมาดิ
เอา พี่ไม่เห็นบอกน้องเลยจริงป่ะเนี่ยไม่มีอ่ะ
จริง ว่ามีใช่ไหม
ถ้าคุณถามผมผมก็ตอบแต่คุณไม่ถามผมก็ต้องเก็บเป็นความลับดิเรื่องเนี้ย
เพราะว่าเรื่องนี้บอกเขาไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ผมเขารู้จักกันด้วยซ้ำ
เราเราเป็นพี่น้อง
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหร่วมเวทีเดียวกันมาก่อนแล้วยังไงฮะกับแฟนคนนั้น
ครับ ก็
ครับผม
คบกันมาประมาณเจ็ดปีก็
นานอยู่นะฮะ
นาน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 
วางแผนที่จะแต่งงานวาง
นานมาก
แต่งงานแล้ว
แผนที่จะต่างๆเรียบร้อยเขาเองก็เลิกลากับเราไปด้วยเหตุผลที่ว่าก็คือมีการโกงกันในเรื่องของตัวธุรกิจ หลังจากนั้นสามเดือนผ่านมาเราก็มาเจออีกคนหนึ่งคนนี้เนี่ยเราเองก็รู้จักจากการที่เพื่อนแนะนำให้เรารู้จัก
ฮะ ครับผม
นะครับคบกันประมาณแปดเดือน
ฮะ
ก็เลิกกันเพราะเรื่องเงินอีกแล้วครับพอมาอีกคนหนึ่ง
ครับผม
นะครับคนนี้เนี่ยก็ได้คบกับทางเขาประมาณ สองสัปดาห์
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันสั้นลงเรื่อยๆDr.Date ครับผมคนแรกเจ็ดปีนะฮะคนที่สองเนี่ยแปดเดือน
แล้ว ครับ ครับ
คนที่สามสองสัปดาห์เท่านั้นครับ
สองสัปดาห์แล้วก็เป็นแฟนกันสองวัน ด้วยความที่ผมเองทำงานทำธุรกิจแล้วก็พอมีเงินขึ้นมาบ้างก็เราก็ไม่ได้คิดอะไรจะไม่ได้อะไรต่างๆแล้วก็
ครับ อ่า เมื่อเราเราจริงใจกับใครแล้วก็อ่า
ดูแล ครับใช่ครับก็ซื้อแหวนเพชรให้
เฮ้ยคุณจริงป่ะ
จริงๆครับ
เรารักกันได้ป่ะ
เอออยากอยากจะได้
อยากได้ทักวง
อยากอยาก
เอ
เหมือนกันเนี่ย
อ
อยากได้อะไรก็ก็ซื้อให้
สนใจคนเพศเดียวกันบ้างไหมอ่ะ
พอคนที่สามผมก็เลยเริ่มมาคิดในเรื่องของชีวิตเราเอง
ครับ
ครับ
เฮ้ยทำไมเราประสบความสำเร็จในที่ในหน้าที่การงาน
อืมครับ
เราโฟกัสเรื่องงานอย่างดีเราโอเคทุกอย่าง
ครับ อ่า
แต่ทำไมเรื่องของความรักมันช่างแย่ขนาดนี้
ไม่สมหวังแล้วสิอ่า
ฮะ
ผมก็เลยหลังจากนั้นมันเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ รู้สึกว่าเอ๊ะเราจะต้องมีความรู้อะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ละ
ครับผม อ่าอ่า
ครับ
ก็เลยเริ่มศึกษาละไม่ว่าผู้หญิงเขาคิดยังไงผู้ชายคิดยังไง
ควรจะต้องมีทริคมีเคล็ดลับอะไรหน่อยละครับผม
อะไรอย่างนั้นนะครับรวมถึงเราก็เข้าคอร์สในเรื่องของจิตวิทยาต่างๆนะครับจน
โอ้เป็นเอามากเลยนะเฮ้ย
อยากรู้ว่า
เดี๋ยวมีการเข้าคอร์สด้วยฮะ Dr.Date
ตอนนั้นมีคำถามอยู่อย่างหนึ่งว่าเฮ้ยทำไมผู้หญิงสวยๆทำไมเดินกับควงกับผู้ชายหน้าตาไม่ดี
เออ เออ
อ่า
อ่าอะไรอย่างนั้น
เฮ้ยทำไมวันนั้นหน้าตาไม่ดีต้องหามาทางผมด้วย
พอเรารู้สึกว่า
ครับผม
เราศึกษาแล้วอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของจิตใจ
อ๋อ
ครับผม
มันเป็นเรื่องของความรู้สึก
ความรู้สึก
มันเป็นเรื่องของการบริหารความสัมพันธ์ของคนเรานี่เอง
อ๋อฮะ
ครับผม
ซึ่งที่ผ่านมาเราอาจจะบริหารไม่ดี
อ่า
ไม่เป็นทำให้
อืม
ครับผม
โดนทิ้งทำให้ผิดหวัง
อ่า รักได้แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องเลิกลากันไป
อ่า ก็บอกว่าเราดีเกินไปอะไรอย่างนั้นเสมอ
อ่า คือแบบนี้แสดงว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยขออนุญาตถามนะไม่ได้อะไรไม่ได้อยากจะขั้นนะ
ครับ ครับ
คือส่วนใหญ่เนี่ยหน้าแย่เลยใช่ไหมที่หาแฟนไม่ได้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นเพราะอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
อ๋อ ครับ อ๋อถ้าแย่เราก็ไม่รับอะ
อ๋อเดี๋ยวเอางั้นเลย Dr.Date
<laughs> ไม่ใช่
มา
มันยังไงอ่ะ
มาทำงานยาก
เออเออ
คือเราเองจะมีมาตรฐานของเราเองอยู่แล้วทุกคนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะหน้าตาแบบไหนเนี่ยทุกคนก็คือมีความรัก
ครับผม ครับผม ฮะ
อืม
นะครับเราบริการทุกคนเพียงแต่ว่าเราจะมีเกณฑ์
ครับ
ของเราขั้นต่ำว่าคุณจะต้องประสบความสำเร็จในแบบไหน
อ่า
อืม
จบปริญญาตรี
อ่า
อายุขั้นต่ำ
อืม
นะครับ
ครับผม
อืม
มีหน้าที่การงานที่มั่นคงบุคลิกต้องอยู่ในแนวที่ทุกคนสามารถที่จะทำงานให้คุณได้
อืม
อืม
ทุกวันนี้มีคนโทรมาขอบคุณผมตลอด
หลังจากที่เขามีคู่มีอะไรกันไปแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับหลังจากที่เขาไปเจอกันแล้วรู้สึกว่าพอใจซึ่งกันและกันก็จะมีโทรศัพท์มาที่หามาหาเราตลอดว่าเออวันนี้ไปเจอเขาโอเคมากๆผมเองจะมีการติดตาม
อ่า ครับ
feedback
ครับผม
นะครับของลูกค้าที่เมื่อเขาเจอกันแล้วแล้วเขาคบกันเนี่ย
ครับ ฮะ
ครับเราจะติดตามตลอดระยะเวลาในเรื่องของตัวสัญญาว่าเฮ้ยคุณไปเจอกันแล้วเป็นยังไงบ้างณเดือนนี้เนี่ยคุณพัฒนาความสัมพันธ์เป็นแบบไหนในต่างประเทศถือว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีเกียรติสูงสุด
อืม ครับ อืม
ฮะ
นะครับเพราะเขาถือว่าทำให้คนรักกัน
ฮะ
ทำให้คนประสบความสำเร็จในความรักเช่นที่เกาหลีเนี่ย
ครับผม ครับ
ครับ
มีบริษัทแบบนี้มากกว่า สามพัน บริษัท
หู
อืม
นะครับ
มากกว่า สามพัน บริษัทในการหาคู่เนี่ยเหรอฮะ
ครับ ญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเนี่ยมากกว่าพันบริษัท
ฮะ
ครับ
ในเมืองจีนเนี่ยมากกว่าห้าพัน
ฮะ
บริษัท โดยแต่ละที่เนี่ยเขาจะแยกออกไปเลยว่าบริษัทจัดหาคู่สำหรับคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว
อืม
กับคนที่อาจจะรูปร่างไม่ดีอาจจะเป็นม่ายอะไรเงี้ยมันมีเยอะแยะมากมาย
ครับผม มันมีหลายเหตุผลที่ทำให้เขาเป็นโสดเลยแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าด้วยความที่ประเทศที่พัฒนาแล้วก็เจริญแล้วเนี่ยคนก็มักจะไม่มีเวลาทำแต่งงานนะครับ
ครับ
พูดถึงจริงๆแล้วเนี่ยโบเรื่องของความรักมันเป็นเรื่องของความละเอียดอ่อนมาก
ฮะ
ถูกต้องเป็นเรื่อง sensitive
ครับผมซึ่งคุณก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่มีความรักโบก็มีความรักพี่ก็
ครับ ครับ
ครับ
มีความรัก
ครับ
ครับ
แต่การมาจับคู่กันเนี่ยจะพิสูจน์ได้ว่าคนนี้ดีเราเทสเราแล้วแล้วเนี่ย
อืม
บางทีคนเราคบกันแปดปียังไม่ออกข้างในออกมาเลยอ่ะ
อืมสุดท้ายก็บอกว่าฉันดีเกินไป
อืม
อ่ะแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่า
เลิกกันนะ
เนี่ยมันใช่
จบเหมือนเดิม
บางครั้งความรักเนี่ยมันไม่มีเหตุและมันไม่ไม่มีผลครับ
อืม
ความรักมันมีแต่เรื่องของความรู้สึก
ครับผม
นะครับความรู้สึกที่ทำยังไงเนี่ยเมื่อคนสองคนได้เจอกันแล้วเนี่ยแล้วมีโอกาสได้คุยกันมีโอกาสได้ทำการเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วมันจะมีคำหนึ่งบอกว่าโอเคใช่เลย
ครับ
เพราะนั้นแล้วเนี่ยไอ้ความว่าใช่เลยบางครั้งเนี่ยการที่ผมทำการแนะนำใครสักคนหนึ่งให้รู้จักเนี่ยผมจะมีเหตุผลสนับสนุนให้เขาว่า คนสองคนเนี่ยเหมาะสมซึ่งกันและกันเพราะเหตุผลอะไรหลังจากนั้นแล้วเขาไปเจอกันเมื่อเขาได้คุยกันแล้วเนี่ยเขาจะรู้เองว่าใช่หรือไม่ใช่เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาใช้บริการ
อืม
ควรที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองมากขึ้นมากขึ้นในในการที่จะได้เจอคนใหม่ๆ
การทำงานทุกอย่างก็ต้องมีวิธีการและขั้นตอนครับ งานบริการกำจัดโสดก็มีเหมือนกันครับ เราไปดูสิครับว่าขั้นตอนการให้บริการกำจัดโสดของ Dr.Date มีอะไรกันบ้าง
เริ่มต้นเลยเนี่ยนะครับเราจะมีทางด้านของตัว
ฮะ
เว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลนะครับว่าการให้บริการ
ครับผม ฮะ อ๋อคือส่วนใหญ่ลูกค้าที่รู้จักเราเนี่ยก็รู้จักผ่านเว็บไซต์นี้แหละ
ทั้งทางเว็บไซต์ด้วยนะครับแล้วก็
อืม
ในเรื่องของการที่มีคนแนะนำให้รู้จักซึ่งกันและกัน
ครับผม
นะครับเขาเองจะก็จะเข้ามาศึกษาดูว่าเอ้ย
อ่า
เราทำอะไร Dr.Date เป็นใคร
ครับผม
อืม
นะครับถ้าเขารู้สึกว่าเออบริการแบบนี้เหมาะสมสำหรับเขานะครับเขาก็จะลงทะเบียนผ่านหน้าเว็บไซต์ขึ้นมาใน
ครับผม
ดับเบิลยู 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 i like date dot com
ฮะ
นะครับหรือไม่ก็โทรเข้ามาที่บริษัท
ครับ
เพื่อทำการบอกว่าฉันอยากที่จะให้ทีมงานไปสัมภาษณ์
ครับผม
นะครับหลังจากนั้นเนี่ย process ที่สองก็คือเราจะทำการนัดหมายกับทางเขาเพื่อสัมภาษณ์ข้อมูล
ฮะ
ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนทำอะไร ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราเองสกรีน
ครับผม
คนที่จะเข้ามาใช้บริการก่อนเรียบร้อยแล้วสถานะเป็นยังไงบ้าง
อืม
ครับผม
นะครับตรวจสอบประวัติทางด้านอาชญากรรม ว่าเขามีคดีอะไรต่างๆมากน้อยแค่ไหน
อืม อืมครับ
นะครับแต่ว่าก็ต้องเรียนตามตรงว่าบางคนเนี่ยเขาเองอ๋อกำลังคุยกับคนนู้นคนนี้คนนี้อยู่นะครับเราสามารถตรวจสอบได้เบื้องต้นนะครับแต่อย่าลืมว่าคนที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยถ้าเขามีกิ๊กหรือว่ามีแฟนมีต่างๆอยู่แล้ว
ครับผม
ผมว่าเขาไม่เสียเงินเข้ามาใช้บริการในระดับนี้แน่นอน
ลูกค้าผู้ชายจะชอบสเปคผู้หญิงแบบไหน
ขาวครับ
ขาวอันดับหนึ่งเลย
สวยครับ ครับ
สวย
หมวยครับ
หมวย
อึมครับ
อึม
อืม
อ่าแต่ไม่มี <laughs> เราไม่มี
อ้าว
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
เราเอาความเป็นจริงครับ
อ๋
อ๋อคือ
ความเป็น
อ
บางทีที่พูดมาเนี่ยมันมันมันดีเกินไป
จริง ผู้หญิงก็บอกขอขาว
ผู้ชายสเปคไงบ้าง
ครับ
เท่ตี๋
ครับ
หล่อรวยฐานะดี
อ่า เดี๋ยวนี่เคนธีรเดชนะครับ
ฮะ
เอ่อมีมรดกเยอะ
โอ้โห
<laughs> อายุมากๆก็ดี
มี มีขอไหมแบบขอเอารวยๆตายไวๆ เออไม่มีเยอะ
ผมผมก็จะบอกกับเขาไปว่าที่ผมก็พูดกับลูกค้าตรงๆว่า
ครับ
ถ้าคุณขอแบบนั้นเนี่ยผมคงจะต้องดึงทั้งเทพบุตรกับนางฟ้าลงมาจากสวรรค์ให้คุณ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นผมทำไม่ได้ผมไม่ใช่พระเจ้าเพราะสิ่งที่เราทำได้คือว่าเราเอาคนธรรมดาทั่วไปที่ทุกคนไม่มีใคร
อ่า
perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จได้เนี่ย
ช่วงหน้ารอติดตามสเปคผมจะเป็นไงเดี๋ยวได้รู้กันครับ
ครับ
นั่นแน่ลูกพี่มานั่งกินคนเดียวอีกแล้ว
เอ้า ยุคนี้โอ้โหดูเดี๋ยวพี่กินแบบประหยัดเลยเนี่ยข้าวของโบแพงแพงไปตลาดมาจับจ่ายใช้สอยซื้อของเนี่ยแพงมากๆเลยนะ
เออ ทำไมอ่ะ จริงพี่ แพงจริง
พี่เลยเนี่ยบอกตรง ดูกระเป๋าตังค์นี่จะกลายเป็นโรคขาดสารอาหารอยู่แล้วเนี่ยแบนขนาดเนี้ย
อ่ะ <laughs> นี่ถ้าขาดสารอาหารแบบนี้ก็เกิดขึ้นกับเรื่องกระเป๋าตังค์พี่นะผมแนะนำเลยการกินเนี่ยจริงๆก็ช่วยในการ
เออ
save เรื่องเงินในกระเป๋าตังค์เลยนะ
save ไง
อ่ะพี่การกินมาช่วย save ได้ผมเนี่ยก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันได้ผลมากๆและใช้ได้จริงด้วยพี่การเลือกซื้อวัตถุดิบในการปรุงอาหารอย่างเช่นพวกเนื้อสัตว์หรือพวกผลไม้อะไรพวกเนี้ยถ้าพี่ซื้อมาเยอะๆนะเก็บไว้ในตู้เย็นทิ้งไว้นานๆมันเสียไงพี่เสียปุ๊บไงก็เอาศูนย์เงินที่เราซื้อมาก็สูญหายไปหมดเลยและแถมอีกนิดนึงพวกผักผลไม้ตามฤดูกาลนะพี่นะ
อ๋อ อืม อืม อืม
พี่ซื้อให้มันตรงตามฤดูกาลถ้าพี่ซื้อนอกเหนือฤดูกาลเนี่ยมันแพงถ้าทำได้ตามนี้นะกระเป๋าตังค์พี่เนี่ยไม่เป็นโรคขาดสารอาหารแน่นอนเชื่อผม
อ๋อ เฮ้ยจริงป่ะพูดถึงมันก็เฮ้ยมันก็ดีเหมือนกันนะ
ดี
เฮ้ยมันง่ายๆแค่นี้เองเหรอ
ง่ายแค่นี้เอง
ซื้อของแบบรู้จักกินรู้จักใช้อะไรเงี้ยนะ
ถูกต้องรู้จักการเลือกกินนะฮะรู้จักการซื้อวัตถุดิบอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะช่วย save เงินในกระเป๋าตังค์ได้เยอะสบาย
นี่สบาย กระเป๋าก็ไม่ต้องแฟบอีกแล้ว
ไม่แฟบอีกแล้ว
มีเงินเหลือด้วย
อัพถูก
มีเงินเหลือมีเงินเหลือ
เออ
เอ้ยพาสาวๆไปกินข้าวนี่นะ
เออถูกบ้าเหรอก็เพิ่งพูดอยู่ไม่อยากกระเป๋าตังค์แฟบ
ทำไมอ่ะ เกี่ยวคนละเรื่องกันอันนี้มันเรื่องการกินอันนี้มันอีกเคสนึง
เห็นไปที่ไรก็ยืมน้องตลอดน่ะ
คือผมไม่อยากจะทำร้ายจิตใจนะครับแต่คุณต้องบอกเพื่อเป็นข้อมูลสำหรับเรา
คนแรกที่คบจริงจังเนี่ย
ครับ
ตอนม สี่ครับผม คนต่อมาเนี่ยก็คบหลังจากเอ่อเรียนจบแล้ว
กลับมาที่เรื่องของตัวสเปคเนี่ยคุณโบเองชอบผู้หญิงในนิสัยแบบไหนยังไงบ้าง
ครับผม
ลองมองดีๆจะมีอะไรที่ซ่อนไว้